ข้อ 66 ในอดีตกาลหญิงสี่คนในพระนครชื่อปัณณกชะ ในรัฐชื่อเอสิกา ในกาลแห่งพระพุทธเจ้าพระนามว่ากัสสปะ บรรดาหญิงสี่คนนั้น คนหนึ่งพบภิกษุเที่ยวบิณฑบาตเป็นวัตรรูปหนึ่ง มีจิตเลื่อมใสได้ถวายดอกราชพฤกษ์มัดหนึ่งแก่ภิกษุรูปนั้น คนหนึ่งได้ถวายดอกอุบลเขียวกำมือหนึ่งแก่ภิกษุเห็นปานนั้นเหมือนกัน คนหนึ่งได้ถวายดอกบัวหลวงกำมือหนึ่งแก่ภิกษุเห็นปานนั้นแล คนหนึ่งได้ถวายดอกมะลิตูมแก่ภิกษุเห็นปานนั้นเช่นกัน กำดอกราชพฤกษ์ชื่อว่าอินทีวรกลาปะ กำดอกบัวหลวงชื่อว่าปทุมหัตถกะ ดอกมะลิตูมมีสีดังงาช้างชื่อว่าสุมนะมกุละ หญิงสี่คนนั้นครั้นทำบุญประมาณเท่านั้นอย่างนั้นแล้ว ต่อมาก็ทำกาละแล้วบังเกิดในเทวดาชั้นดาวดึงส์คนหนึ่งหนึ่งมีนางอัปสร1,000เป็นบริวาร เทวดาทั้งสี่องค์นั้นเสวยทิพยสมบัติในดาวดึงส์นั้นตราบเท่าสิ้นอายุท่องเที่ยวไปมาอยู่ในดาวดึงส์นั้นนั่นแล ด้วยเศษวิบากแห่งกรรมนั้นเอง แม้ในพุทธบาทกาลนี้บังเกิดในสวรรค์ชั้นนั้นอีกเหมือนกัน ครั้งนั้นท่านพระมหาโมคคัลลานะเที่ยวจาริกไปในเทวโลกไปสู่ภพดาวดึงส์พบเทพธิดาเหล่านั้นในวิมานทั้งสี่ที่ตั้งอยู่ตามลำดับกัน ในภพดาวดึงส์นั้นจึงถามบุรพกรรมของเทพธิดาเหล่านั้น โดยในที่พระธรรมสังคหกาจารย์กล่าวไว้ในจตุริถีวิมานวัตถุ แม้เทพธิดาเหล่านั้นก็ได้บอกบุรพกรรมของตนแก่พระเถระลำดับนั้นพระเถระได้กล่าวอนุปุพพีกถาแล้วประกาศสัจจะทั้งหลายแก่เทพธิดาเหล่านั้น ในเวลาจบสัจจะเทพธิดาเหล่านั้นแม้ทุกองค์พร้อมกับบริวารได้เป็นโสดาบันแล้ว พระเถระมาจากเทวโลกไปสู่พระเชตวัน ทูลเรื่องทั้งปวงนั้นแด่พระผู้มีพระภาค พระผู้มีพระภาคทรงทำความนั้นให้เป็นอัตถุปติวงเล็บเหตุเกิดแล้ว ทรงแสดงธรรมแก่บริษัทผู้ประชุมกันในพระเชตวันนั้น เทศนานั้นมีประโยชน์แก่มหาชนแล เรื่องหญิงสี่คนจบ